สนุกแน่เปิดความสัมพันธ์แม่หญิงแพรจีนในพรหมลิขิตค่ะ แค่ซีนเปิดตัวสั้นๆก็เรียกเสียงฮือฮาจากคนดูได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับซีนเปิดตัวแม่หญิงแพรจีน ในละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตของทางช่องสามที่รับบทโดยนักแสดงสาวดาวรุ่งน้ำฟ้าธัญพัฒน์ เพราะสวยเหมือนลอยมาจนหลายคนนั้นจับตามองเลยค่ะว่าเป็นใครและมีผลยังไงกับทางเนื้อเรื่องบ้าง ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวละครนี้มีความสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องไม่น้อยกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของความรักพุดตานและพ่อฤทธิ์เพราะเป็นลูกสาวของออกยาโกษาธิบดีและคุณหญิงผ่อง ซึ่งเป็นหญิงสาวผู้งดงามราวกับรูปปั้นกระเบื้องเคลือบ ที่ทั้งพ่อและแม่นั้นหวังให้เป็นคู่ครองของพ่อฤทธิ์และใหม่มันปั้นมือดันลูกสาวสุดชีวิตให้ได้แต่งงานกับพ่อฤทธิ์อีกด้วย เอาเป็นว่าความรักของพ่อฤทธิ์และแม่พุดตานจะต้องผ่านด่านอะไรไปบ้างนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ เพราะไม่ใช่มีแค่แม่หญิงแพรจีนเท่านั้น แต่ตัวละครแม่กลิ่นเองก็หมายปองพี่ฤทธิ์เหมือนกัน แม้เรียกว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอมจริงๆค่ะ พระเอกของเรา